เห็นคุณณชัยมี 21 หุ้นจาก 7 กลุ่มใช่ไหมฮะเป็นยังไงครับที่รับจากจีนที่จะฟื้นตัว
ใช่ใช่ คือจีนเองเนี่ยตอนนี้หลายๆคนก็ทรา
ครับ
บดีกันนะครับว่าประเทศเขาเศรษฐกิจเริ่มที่จะฟื้นตัวละนะครับทีนี้
อืม
ก็มีการมาดูตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของการค้าระหว่างไทยกับจีนไง
ครับอืม
นะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็ไปเจาะมานะครับเขาบอกมูลค่าการส่งออกไปจีนของไทยเนี่ย นะครับอันนี้ถือว่าเป็นลำดับที่2นะครับคือเราส่งออกไปสหรัฐเป็นอันดับ1 นะครับจีนน่ะคืออันดับ2นะครับแล้วก็
อ่าฮะ ครับ อืมครับ
ที่จีนเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนสูงถึงประมาณ 15.5% ของมูลค่าการส่งออกของประเทศไทยทั้งหมด
อ่า ครับ
นะครับทีนี้เขาบอกว่าขณะเดียวกันหากพิจารณาในมุมของจีนเองเนี่ยที่นำเข้าสินค้าจากไทยเนี่ยนะครับหมายถึงว่าจีนน่ะนำสินค้าเข้าจากทั่วโลกเลยเนี่ยไทยเนี่ยสูงเป็นลำดับที่ 13แล้วก็คิดเป็นประมาณสัก
อ่าฮะ อ่าครับ
1.8% ของมูลค่านำเข้า สินค้าของจีนนะครับที่นำมาจากต่างประเทศนะครับอันเนี้ยนะครับเขาบอกว่า
ครับ
ก็หลังจากที่มันฟื้นตัวเนี่ยมันก็น่าทำให้เรื่องของการส่งออกเรื่องของการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวของจีนเองเนี่ยก็น่าจะเดินทางออกไปต่างประเทศมากขึ้น
อือฮึ อืม อ่า
นะครับ
ครับ
ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเองเนี่ยก็เลยมีการจัดทำหุ้นกลุ่มที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากกรณีดังกล่าว
อือฮึ
นะครับอย่างเช่นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมเองเนี่ยก็ยังคงแนะนำ
ครับ
AOT
อืม
นะครับ AOT
ครับ
นะครับแหม AOT จริงๆเนี่ยช่วงราคาลงมาเนี่ย ถือว่าน่าสนใจ
โอ้
คืออย่าลืมนะคือพุ่งตรงคือ
ลง อือฮึ
AOT เนี่ยเขาเป็นธุรกิจแบบผูกขาด
อือฮึ อ่าใช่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 
นะครับ
ใครมาก็ต้องผ่าน AOT ใครเข้าใครออกผ่าน
ใช่
AOT หมดแต่สัปดาห์ที่แล้วอาจจะมีเรื่องของ
ใช่
minimum guarantee ใช่ไหม
ใช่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 อาจจะมีเข้ามาอันนั้นบ้างนิดหน่อยนะครับ
นะฮะ ก็ย่อตัว ครับ อ่าครับ
แล้วก็ยังคงมี The Erawan Group นะครับหรือ
ครับ
ERW นะครับก็เป็นโรงแรมนะครับแล้วก็มีโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าด้วยนะครับหรือ CENTEL มี Minor International หรือ MINT นะครับ ในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมี KCE
ครับ
นะครับแล้วก็มี DELTA นะครับกลุ่มธุรกิจพัฒนาที่อยู่อาศัยก็จะมี AP มี LH แล้วก็มี SC คือต้องยอมรับความจริงว่า
อือหือ
ปัจจุบันคนจีนเองเนี่ยก็เข้ามาซื้อบ้านจัดสรรกับคอนโดในประเทศไทยค่อนข้างมาก
อืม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 
นะ อันนี้ต้องยอมรับความจริงกัน
ครับ
นะครับผมนะครับก็เขาบอกมันก็คงจะได้ประโยชน์แหละนะครับ
ครับ อือหือฮะ
แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้างเองก็จะมีปูนซีเมนต์ไทยนะครับหรือปูนใหญ่ SCC แล้วก็ SCGP นะครับมีกลุ่มพลังงานและปิโตรเคมีก็มีแนะนำปตท.
อืม
มีท็อป มี PTGC แล้วก็มี IVL กลุ่มอาหารเครื่องดื่มนะครับมี CBG มี CRC มี BJC แล้วก็ CPO นะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มยางพาราก็จะมีตัวของ NER นะครับแล้วก็
อืม
STA มันจะสังเกตได้ไหมว่า NER กับ STA เนี่ยถ้าเกี่ยวอะไรที่กับจีนและแบบมีจีนออกมาที่เป็นเชิงบวกเนี่ย
ครับ โอ้ อ่าฮะ
คือ2หุ้นเนี่ยทั้ง NER และ STA เนี่ยโหเขาจะแข่งขันกันสูงมาก
<laughs> ใช่โดยเฉพาะเนอร์นี่โอ้โห
ราคาแบบ
วะ
นะ
เออแล้วก็เนอร์นี่จุดเด่นเขามีปันผลด้วยนะ
ใช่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 
ล่าสุดคุณชูวิทย์เพิ่งประกาศจ่ายปันผลด้วยเอออันนี้ก็นะอันนี้คือ
ครับครับ
21 หุ้นใน 7 กลุ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับครับ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของฟื้นตัวนะ ผมขออนุญาตแถมสักนิดหนึ่งฮะ
อ่า
FTSE Rebalance นะฮะซึ่งก็ประกาศทบทวนดัชนีไตรมาสนะรายไตรมาสนะครับก็มีผลณ
อืม ครับ
ราคาปิดวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับ ในส่วนของ Large Cap เนี่ยไม่มีเข้านะ และก็ไม่มีออก
ครับอืม
Large Cap ไม่มีนะฮะแต่มี Mid Cap เนี่ยไม่มีเข้า แต่มี 2 หุ้นที่ออก
เอา
อันแรกก็คือ
อืม
EA อันนี้ไม่ต้องสงสัย
ครับครับ
นี้ออกอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกหุ้นหนึ่ง
ครับ
IRPC
อ้าวครับ
อันนี้ที่ออกนะครับสำหรับตัว Mid Cap ส่วน Small Cap นะฮะมีเข้า 5 ก็คือ EA เอานี่ EA เนี่ยหล่นจาก Mid Cap มา Small Cap
ออกมาเข้า small cap อืม
IRPC ก็เช่นเดียวกันนะ
ครับ
หล่นตกชั้นมานะฮะตกชั้นมาอยู่ที่
ครับ
Small Cap มีเคลคอมฮะ
อ่า
CCET นะฮะอันนี้ก็อยู่ใน
ครับ
Small Cap Sky ICT อันนี้น่าสนใจหุ้น
ครับ
Sky นะครับ มี Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth หรือว่า WHA RT
อ่าครับ
อันนี้ที่เข้านะ
ครับ ครับ
ที่ออกมี 2 หุ้นด้วยกันก็คือ Beyond ฮะ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของ EA
หลักทรัพย์บิยอน
หลักทรัพย์ Beyond นะครับ
ครับ
มี LPN Development อันนี้อสังหาริมทรัพย์อันนี้ในส่วนของ
ครับ
Small Cap นะครับ
อืมครับผมอืม
ฮะ ในส่วนของ Micro Cap
Micro cap
อันนี้เล็กลงไปอีกนะ มี 10 หุ้นนะฮะที่เข้าก็คือมี Advice นะแล้วก็
อ่า
BYD นี่
BYD คือตกมาจาก small cap
ใช่ แล้วก็จะมี
อ่า
KBS PIF อันนี้เป็นกองทุนเนาะ
อ่า อ่าใช่ครับเป็นกองทุน
เป็นของ กองทุนโครงสร้างพื้นฐานของน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลคอนบุรีนะฮะก็คือ KBS นั่นเอง แล้วก็มี LSSC
อืมครับ
นะฮะแล้วก็มี LPN มี Mono มี PCE นะฮะมี SISB ที่เราคุยเมื่อสักครู่นะฮะ
อ่าครับ
มีสปา
ครับ
โรงพยาบาลวิภาวดี
ครับ
นะนี่คือเข้า 10 หุ้นนะ
ครับ
ที่ออกนะครับ 17 หุ้นเลย
โอ้โห
เข้า 10 ออก
อ่า
17 ที่ออกก็มี A เพียวอากิเพียวนะฮะหุ้น
ครับ
อากิเพียว มีตัวของ FTR Read FT Lead ขออภัยฮะแล้วก็มี
อ่าครับ
JR มีโรจูคริสหรือว่า KISS มีละลิน Property มี NRF มี NTV เสนา Development อ๋อ นี่หลุดเหมือนกันนะครับ SGP สกายโอ้สกายนี่อันนี้สกายนี่จะ up ขึ้นไปนะคุณนายชัยฮะ
ครับครับ
อันนี้ up ขึ้นไปเขาเข้าไปอยู่ที่
ครับ
small cap ไง
อืมครับใช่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 
อันนี้ถือว่าอัปเกรดนะ สหมิตรเครื่องกล
อืม
SVOA แล้วก็ TAN แล้วก็ TMT TTCL Unique นะฮะแล้วก็ตัวของ WHART อันนี้ WH
อ่ะอันนี้ ก็ขึ้นไปอยู่ small cap ด้วยเช่นเดียวกัน
อันนี้ up ชั้นขึ้นไป
ใช่ครับ
up ชั้นขึ้นไปสกายกับ WHART
อืม
อันนี้ขึ้นไปอยู่ในส่วนของ small cap
คือมันมีประเด็น
ครับ
ที่เราจะต้องติดตามกันนะครับเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าหุ้นของไทยเนี่ยนะครับที่เวลาอย่าง
ครับ อือฮึ
MSCI หรือของ FTSE เขา rebalance เนี่ยจะสังเกตได้ไหมครับว่าคือเข้ามากกว่าออกเอ้ยไม่ใช่ออกมากกว่าเข้า
ครับ ออกมาเข้า
เออออกมากกว่าเข้า
อ่า
นะครับก็เลยอย่างเช่นหลักทรัพย์ทิสโก้เขาก็บอกว่าแหมเป็นเรื่องที่ต้องน่าติดตามดู
ครับ
นะครับเพราะว่า หุ้นไทยเองน้ำหนักในดัชนีระดับโลกเนี่ยมันค่อยๆปรับลดลงเรื่อยๆ
อืม อืมเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดในเชิงของ ถ้ามันลดลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันสอดคล้องกับเม็ดเงินต่างชาติไหมที่มันไหลออกหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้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 
เพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าหลุดออกไปเงี้ยฮะเม็ดเงินต่างชาติที่เคยเข้ามาโดยอ้างอิงฟุตซี่เขาก็ต้องขายถูกไหมไอ้ตัวที่ออก
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต้องปรับพอร์ต
ใช่ใช่คือบางทีเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะจริงๆอย่างเวลาไม่ว่าจะเป็นเวลาเขามีการ
อ๋อ
rebalance เนี่ยเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้พิจารณาจากเรื่องของพื้นฐานหรอกแต่เราต้องเข้าใจก่อนว่า
อืม ครับ
สาเหตุของการถูกปรับเข้าปรับออกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของ
อือหือ
volume trade เรื่องของอะไรต่างๆที่เขามีการวางหลักเกณฑ์เอาไว้นะครับคืออย่างเช่นมูลค่าการซื้อขาย
อืมอืม อืม ครับ
มันลดลงมันลดลงเพราะอะไรมันลดลงมาจากเรื่องของอาจจะเป็นเพราะว่า
อืม ครับ อืม
ผลประกอบการอาจจะดูไม่ค่อยดีเรื่องของ GDP ของประเทศใช่ไหมที่แนวโน้มไม่ดีต่างชาติก็อาจจะต้องมีการปรับพอร์ตนะครับแต่โดยที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของ
อืม อ่า ครับ อ่า อืม
พื้นฐานของประเทศพื้นฐานของบจนั้นๆ
อืม GDP เราไม่โตอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วเขาจะมายังไง
เขาก็ปรับพอร์ตเขาก็ปรับพอร์ตไม่ซื้อพอไม่ซื้อไม่อะไรต่างๆนะครับไอ้เกณฑ์ที่เขาวางเอาไว้เนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆ
อ่า ครับ อ่า อืม อืม
นะครับผม
ครับ นะฮะอันนี้ก็ในส่วนที่เราก็ดูตามหน้าเสือเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ